ข่าวด่วนทันควันนะครับทุกท่านโอ้โห ช่วงนี้กำลังร้อนแรงเลยนะครับ โพสต์นี้ไม่ใช่ประเด็นนะแต่ผมเอามาประกบกันเพื่อประกอบการบรรยายแต่โพสต์ที่แบบเน้นๆก็คือแบบพาดไปหาทนายอนันต์ชัย ชัยเดชนะครับผมเออ นะ เกิดอะไรขึ้นทุกท่านโอ้โหแบบมาแบบอาจารย์ยอดเลยทีเนี้ยโอ้โห นะครับ นัตถิกัมมังสมะพรัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มีนะครับผมเนี่ยเป็นคนที่แบบไปร่วมงานศพอาจารย์ยอดนะครับเดือนสิงหาคม ปีที่แล้ว นะครับก็โอ้ ผมอยู่เก้าคืนสิบวันน่ะ ผมไปช่วยตรงนั้นน่ะจนผมรู้จักกับลูกชายของอาจารย์ยอด นะครับ เพราะว่าผมก็เป็นเป็นเป็น เอฟ ซี นี่แหละนะครับผมที่ชอบฟัง ฟังที่อาจารย์ยอดเล่าอะไรอย่างเงี้ย สนุกมากอ่ะนะครับเข้าประเด็นนะครับทุกท่าน ทนายธรรมราชนี่กำลังหาพวกนะโอ้โหสบายตัวเลยตอนเนี้ยตอนนี้กระแสก็ไปกบไปทางอื่นแล้วเออกบข่าวเชื่อมจิตซะแล้วนะครับ อาจารย์ออสบอกคล้ายๆกันแต่ผมบอกว่าไม่เหมือนกันเอาเขาก็บอกว่าคล้ายๆกันอืมมันจะไม่เหมือนกันแน่อยู่แล้วมันไม่เหมือนกัน เพราะทั้งเพราะว่าทางนี้ทางนี้เป็นเนนอ่าแต่ทางเชื่อมจิตเป็นอ่าเป็นเทพ <laughs> หรือเปล่า <laughs> นะครับ <laughs> หรือเปล่าก็ต้องบอกแบบนี้นะเออเอาเอาเป็นว่าคือโพสต์นี้ไม่เกี่ยวกันนะครับมาดูที่โพสต์ที่มันสำคัญนี่คือโพสต์นี้ครับผมว่ายังไงนะว่ายังไงว่ายังไง ฝากทุกท่านที่ช่วย ต้องการเป็นกระบอก เสียงให้กับข่าวนี้นะครับผมช่วยกันกดไลค์ให้กับจอนนี่ช่วยกันแชร์ออกไป นะครับอืม อยากจะบอกทนายทนายธรรมราชว่าเอาเรื่องของตัวเองให้รอดก่อน <laughs> นะครับโอ้โหนี่แชร์ไปทุกเรื่องเลยนะครับนะ อ่ะอย่าลืมดูโฆษณาคั่นกลางระหว่างคลิปจนจบจะกดข้ามนะจอนนี่ทำข่าวนี้ก็อยู่ในพื้นที่นะครับผมอยู่ในจุดเสี่ยงนะเนี่ยอยู่สุราษฎร์นะ นะครับเออโอ้โหนี่ต้องบอกเลยว่านี่ค่าใช้จ่ายนี่บานเลยนะนะครับ ผมก็ไม่ค่อยจะได้ขายของเลยนะไม่ค่อยมีของขายนะครับก็ทำแต่ข่าวเป็นหลักเดี๋ยวนี่กำลังทำเสื้ออุ๊ยว่าจะไม่บอกแล้วนะเนี่ย กำลังทำเสื้ออยู่เสื้อผมนี่แหละนะครับเสื้อช่องจอนนี่นี่แหละที่จริงอ่ะผมทำมาทุกปีแหละเสื้อผมอ่ะ แต่ปีนี้ยังไม่ได้ทำไง อ่ะโอเคนะครับผมทนายธรรมราชบอกว่า อยากให้ท่านทนายอนันต์ชัยชัยเดช อ่าประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรม ว่ายังไง ผู้ อะไรผู้ก่อตั้งกลุ่ม ฮะผู้ก่อตั้งทีมไม่ใช่กลุ่มผู้ก่อตั้งทีมอเวนเจอร์อเวนเจอร์เขาไม่เรียกกลุ่มนะเขาเรียกทีมครับผมเขาก่อตั้งเป็นทีมครับ ดีนะไม่เรียกแก๊ง นะครับ ซึ่งมีประธานมูลนิธิหญิงคนสวย ประธานต้นอ้อคนดัง รวมอยู่ในกลุ่มด้วย รวมอยู่ในทีมด้วย <laughs> ผมตีให้แล้วกันนะครับ แสบเหมือนกันนะเราเนี่ยนะ อยากให้ท่านได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งมีอยู่ในพระไตรปิฎกเบ้ยหน้าแหกละสิ อ่าไอเรื่องเพื่อนนะเรื่องเพื่อนที่อยู่ในพระไตรปิฎกนะครับผมเล่มที่สิบเอ็ดหน้าที่สองร้อยสิบ นะครับผมก็อ่าวันนั้นผมรีบผมพิมพ์ผิดนะครับเป็นสองสามศูนย์นะครับสอง สองร้อยสามสิบแต่ผมไปแก้แล้วแหละ นะครับเออโอ้โหนะครับแล้วว่ายังไงนะอ่าในพระไตรปิฎกในเรื่องมงคลชีวิตสามสิบแปดประการนี่ข้อที่หนึ่งเอ้ยไม่ใช่มงคลที่หนึ่งไม่คบคนพาล คำว่าคนพาลเนี่ยคือคนที่แบบ อ่า เขาเขาเรียกเขาเรียกอะไรถ้าบ้านผมนะเอาเอาแบบใช้บ้านบ้านผมแล้วกันคนพาลในบ้านผมก็คือแบบหาเรื่องตีไปทั่วหาเรื่องด่าคนไปทั่วนี่คือคนพาลนะครับผม อ่าคือคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย นะครับส่วนใหญ่ก็จะตีความไปแบบนี้นะครับผม อ่าแต่ถ้าเป็นเรื่องคนที่มีคดีความไม่เกี่ยวกับไม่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 เกี่ยวกับคนพาลนะ ในในผมว่าในในความหมายมันน่าจะเป็นแบบนี้นะครับท่านจะได้กระจ่างในข้อธรรมะข้อนี้ว่า ระหว่างกัลยาณมิตร กับคนพาลมีความหมายเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร เอาก็ว่ากันไปแหละนะครับผม อืมนะ อืมสุดจัดประหลัดบอกนะครับผม อืมอันข้าพเจ้านั้นเป็นทนายรุ่นน้องเฉียบนี่มีการเจียมตัวด้วย <laughs> มีเจียมตัวด้วยนะครับทุกท่านจึงมีความปรารถนาดีกับท่าน อยากให้ท่านได้ฟังธรรมะข้อนี้ อยากให้ฟังหรืออยากให้อ่าน <laughs> ให้ใช่ใช่ไหมแต่ว่าก็แชร์ของอาจารย์ยอดมานะก็คืออยากให้อ่านอะไรประมาณนี้อยากให้ฟังพูดผิดเพื่อให้ท่านประดับเป็นความรู้ในการวินิจฉัย ข้อเท็จจริง ให้ถ่องแท้เสียก่อนก่อนที่จะพูดอะไรออกไปจึงเรียนมาเพื่อทราบ ขอขอบพระคุณมากครับจากทนายธรรมราช ยืนหยัดความถูกต้องเขียนคำลงท้ายนี่ไม่เหมือนเดิมสักครั้งนะครับผมเออเปลี่ยนไปเรื่อย นะครับมงคลมงคลชีวิตนะครับของอาจารย์ยอดนะครับผมก็เป็นเป็นหัวข้อคลิปนะอาจารย์ยอดก็คือบรรยายไว้ดีมากๆนะครับ อืมแต่มันก็แล้วแต่คนจะตีความนะแต่ถ้าผมตีความอ่าคนพาลเนี่ยผมมองว่าคนพาลก็คือแบบคนที่แบบมัน อ่ามัน มันหาเรื่องคนไปทั่วอะไรอย่างเงี้ยเออหาเรื่องด่าคนหาเรื่องทะเลาะวิวาทกับคนเราก็เรียกว่าคนพาลแต่ถ้าคนที่แบบมีคดีความอะไรอย่างเงี้ยเรื่องคดีอาญาหรือคดีแพ่งอะไรอย่างเงี้ย นะครับเราก็ต้องไปดูว่าเหตุที่เกิดคดีนะครับมันเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับการทะเลาะวิวาทไหมทะเลาะวิวาทก็จะเกี่ยวกับคนพาลนะครับผมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะผมก็ขออนุญาตอธิบายในมุมของจอนนี่ที่เข้าใจไม่ใช่ว่าเพื่อน อะไรนะเพื่อน เพื่อนทะเลาะกันมันไม่เกี่ยวกับคนพาลนะ นึกภาพออกไหมครับ อ่าเพื่อนเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเพื่อนแบบทะเลาะกันเพื่อนหักหลังกันผมว่ามันไม่เกี่ยวกับคนพาลนะ ในในในประเด็นนี้แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนแบบตามจิกตามด่าไม่เลิกเลยอ่า อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่ะเราก็จะมองว่าเออเราไม่คบคนพาล อ่ามันตามเรื่องตามราวอะไรอย่างเงี้ย นะครับเหมือนกับสุภาษิตที่ว่าคบคนพาลพาลไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาลไปหาผลอะไรทำนองเนี้ยใช่ไหม อ่านะครับนี่ก็เหมือนกันที่เราถ้าเราคบคบคนพาลคือว่าคนพาลเนี่ยมันก็จะพาเราเนี่ยไปไปมีเรื่องไปมีราวไปทะเลาะกันนะเบาะแว้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอะไรทำนองเนี้ยก็แล้วแต่คนจะตีความอย่างที่ผมบอกไปแล้วแต่คนจะเข้าใจนะส่วนทนายธรรมราชก็จะเข้าใจแบบนี้นะครับเออ ก็อู้นะครับผมนัตถิกัมมังสมะพรังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มีนะครับผมนี่คือ ของอาจารย์ยอดนะครับผมคืออันนี้คือมันก็มีในพระไตรปิฎกนะ เออ นะครับ ก็ นะ ตามนี้แหละครับทุกท่านผมก็ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> คือหมดแล้วนะครับผมก็ไม่อยากจะไปวิจารณ์อะไรเยอะนะครับผมเดี๋ยวหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับอืม ก็นะทนายธรรมราช เดี๋ยวดูคอมเมนต์ของทนายธรรมราชก่อนลืมตัวลืมว่าผมก็เพิ่งนึกได้ไงกำลังคิดว่าผมกำลังจะพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เลยนึกได้อ๋อมันลืมมันขาดคอนเทนต์ขยันแซะจริงๆอย่างเงี้ยไม่มีคอมเมนต์ไปบอกอืม อืมอะเสวนาว่าซั่นผู้ใดไปคอมเมนต์แล้วเนี่ย อืมไม่แผ่วจริงตัวนี้ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> เอฟ ซี ของทนายธรรมราชนะที่เขามาคอมเมนต์แมนมากแซะผู้หญิงทั้งวันว่าซั่น อันนี้ก็เป็นเลยนะเป็น เอฟ ซี ของทนายธรรมราชนะก็เข้าไปอ่านดูได้นะครับผม อืม โอเคทุกท่านก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ